โอมชานติ เราเข้าไปสู่ช่วงของการสรุปนัยสำคัญของโมลีวันนี้ โมลีของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อาบาให้เรามีเป้าหมายที่เรานั้นจะเชื่อมโยงสติปัญญาของเรากับพระเจ้าผู้เป็นมิตรร่วมทางเสมอ จนกระทั่งการเชื่อมโยงนั้นฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกกลายเป็นสันสกา และทำให้การจดจำนั้นเป็นธรรมชาติ คำว่ามิตรร่วมทาง หมายถึงมือของเราก็จะจับมือของท่านไว้ เท้าของเราก็จะเดินไปในทิศทางเดียวกัน นั่นหมายความว่าเราจะจดจำท่านด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง ที่ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ทำอะไร ในโลกใบนี้ แต่เรานั้นจะหลอมรวม สติปัญญาของเรา ที่มีความรู้ทั้งหมดของสัจจะ ที่เราได้เข้าใจ ว่าจะต้องนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไร เราจึงสามารถเดินไปในทิศทางเดียวกันกับบับดาดาได้ ภาพนี้จะมองให้เห็นอีกภาพหนึ่งคือ ลูกนั้นคือแสงในดวงตาของพ่อ ลูกนั้นนั่งอยู่บนไหล่ของพ่อ ลูกอยู่บนเปลือกตาของพ่อ เป็นลักษณะเดียวกันหมด มีมุมมองมีทัศนคติ มีสำนึกเดียวกันกับท่าน เมื่อเราเข้าใจบาบาอย่างที่ท่านเป็น และเชื่อมโยงกับท่านอย่างต่อเนื่อง คุณสมบัติทั้งหมดของท่าน สภาวะของท่านทั้งหมดที่เป็นเหมือนกับเรา ดั้งเดิมแล้วท่านเป็นเหมือนกับเราอยู่แล้ว แต่เมื่อเรามีสำนึกที่เป็นร่าง มีกิเลส มีบาป เราจึงแยกห่าง และไปเชื่อมโยงกับพลังงาน ที่เป็นลบ ความมืด เราก็เลยนำความตกต่ำมาให้กับตัวของเรา มาให้กับโลก นำมาให้กับมิตรร่วมทางอื่นๆที่เป็นพี่น้องของเรา แต่เวลานี้บาบาได้มา เพื่อพาลูก ไปสู่ สภาพ กลับคืนสู่สภาพเดียวกันกับท่าน ที่เป็นสภาพดั้งเดิมของลูกนั่นเอง นี่คือการปลุกเรียก ที่เรานั้น ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง มีเพียงพระเจ้า ที่ทำให้เราเข้าใจ ความรู้ของท่าน ได้เปิดล็อกของสติปัญญา ทำให้เดิม ที่มีล็อกของ God Less Lock ล็อกของการไม่มีพระเจ้า กลับมามี กลับมาเป็น กลับมา มีพระเจ้า ทำให้เรานั้นเดินไปในทิศทางเดียวกันกับท่าน ใช้วิธีใช้วิธีของท่านในการกระทำ แล้วนี่เอง จึงทำให้เรามีพละกำลังของสัจจะ สองเท่าของทั้ง ชิปบาบาและบรามาบาบาที่เข้าไปสู่สภาพสมบูรณ์พร้อม สองเครื่องยนต์ของสัจจะอยู่กับเรา ที่จะ เหนี่ยวนำความคิดความรู้สึกของเราไปในทิศทางเดียวกันกับท่าน ทิศทางเดียวกับสัจจะ ทิศทางของแสงสว่าง และนี่เรียกว่า มหารตี ผู้ที่ขี่ช้างนำทัพ ผู้ที่นั่งบนหลังช้าง เคลื่อนไป ในทัพหลวง พละกำลังสำคัญ ที่จะเอาชนะศัตรูด้วยความมั่นคงภายในด้วยสติปัญญาที่บริสุทธิ์ เขาจะไม่ได้รับอิทธิพลใดๆจากมายา ไม่ได้รับอิทธิพลใดๆจากสถานการณ์ทั้งหลาย แม้แต่บัญชีกรรมของเขาเอง นี่คือเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่บาบาต้องการให้ลูกเป็น เป็นมหารตีที่นำกองทัพของพระเจ้าเข้าสู่สนามรบ และได้รับชัยชนะอย่างง่ายดาย ทุกย่างก้าวนำมาซึ่งความสำเร็จ เพราะเราไม่ได้ไปเพียงลำพัง เราอยู่ใน พลังของสัจจะและความบริสุทธิ์ และวันนี้บาบาต้องการให้เราตระหนักถึงอะไร สิ่งที่เราตระหนัก คือณเวลานี้เราต้องทำให้ทั้ง ดวงวิญญาณและร่างกาย กลับมาบริสุทธิ์ด้วยการจดจำระลึกถึง พ่อที่แสนหวาน เราต้องจดจำบาบา เพราะที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวทั้งหลายที่พูดถึงพระเจ้า ล้วนแต่บิดเบือน ล้วนแต่เป็นในทิศทางที่ตรงข้าม ดังนั้นสิ่งที่เรายึดคว้า คำสอนในคัมภีร์ทั้งหลาย หรือแม้แต่ของมนุษย์เองที่สืบต่อกันมา ที่เราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญ ได้หล่อหลอมชีวิตของเรามาเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในความมืดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความทุกข์ทวีคูณมากขึ้นมากขึ้น เพราะเราได้ตกต่ำ แล้วก็อยู่ใน กรงขังของความไม่รู้ กรงขังของบาป และความไม่บริสุทธิ์ ที่แม้กระทั่งในในครันก็กลายเป็นช่วงเวลาของการชำระสะสาง ลองคิดดูนะ เริ่มเข้าสู่ครรภ์ก็เริ่มรับความทุกข์แล้วอะรับเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยนะ เรายังไม่รู้อิโหน่อีเหน่เลยนะแต่จิตใต้สำนึกรับความทุกข์ไปแล้วอะ รับการสะสางไปแล้วอะ แล้วชีวิตที่ออกมาจะเป็นเช่นใดล่ะ ดังนั้นบาบาถึงให้เราได้เห็นที่มา ที่ไปของเราในวงจร แม้แต่กระทั่งทองที่ลดลดความบริสุทธิ์ลงมาเหลือสิบสี่องศา ยังไม่เป็นที่ต้องการเลย แต่เวลานี้ยุคเหล็ก ยุคที่ตกต่ำที่สุดย่อมไม่เป็นที่ต้องการอย่างแน่นอน แต่เราก็ยังอยู่กันได้ เพราะเราไม่มีทางเลือกใดก็ต้องอยู่กับสภาวะนั้นจนกลายเป็นความเคยชินกลายเป็นสิ่งที่กลายเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงเราอย่างเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีทั้งความสุขและความทุกข์ แม้กระทั่ง มีคำพูดว่าเมื่อมีความรักก็ต้องมีความทุกข์นี่คือคำพูดที่บ่งบอกว่าเห็นเรื่องความทุกข์เป็นเรื่องปกติ สุขและทุกข์ชั่วคราว เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตโลก นี่คือมุมมองของความตกต่ำ มุมมองของความไม่รู้ ที่ทำให้เรานั้นปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับทั้งความทุกข์ความสุขและความทุกข์ แต่จริงๆปล่อยได้ไหม เราก็ยังคงวิ่งแสวงหา ที่จะมีความสุขและความสุขมากขึ้น มีความทุกข์ก็จมปลัก นั่นก็แสดงว่า เราไม่ได้ละวางอย่างแท้จริง เราไม่สามารถจะไปอยู่เหนือสิ่งทั้งทั้งหลายได้ จากความเข้าใจแค่มันเป็นเรื่องธรรมดาและนี่เองคือสิ่งชี้บอกว่าเรานั้นตกลงมา เรื่อยๆวันนี้พ่อผู้แสนหวานผู้ที่นำเรา ไปอยู่เหนือความทุกข์ทั้งหลายด้วยความรู้ ของสัจจะ ที่จะพาเราไปอยู่เหนือ การลงโทษ ที่เรานั้นจะกลับมาทัดเทียมกับท่าน ปลดเปลื้องบาปความไม่บริสุทธิ์ของเราทั้งหมด ปลดเปลื้องตนเองจากความทุกข์ จากอิทธิพลทั้งหลาย ที่เคยครอบงำเรามา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม และกลับมารับมรดกจากท่าน ด้วยการเข้าใจความรู้ที่ท่านสอนอย่างแท้จริง เพื่อช่วยเหลือพี่น้องทั้งหลาย เราไม่ได้ช่วยให้เขาเปลี่ยนแปลง แต่เราช่วยทำให้เขาเกิดการตระหนักรู้ถึงบางสิ่ง ที่ตัวเขามีอยู่ ที่มันซ่อนอยู่ในสันสกาของเขา เราปลุกเรียกเขาด้วยความสุข ความสงบ ความรักที่แท้จริงของเราที่เราเชื่อมต่ออยู่กับพระเจ้า ที่เราหลอมรวมอยู่กับท่าน ตระหนักว่าเราคือมหารตี เราจะต้องไม่ตกภายใต้อิทธิพลของสิ่งใด เราคือผู้ที่จะนำผู้คนทั้งหลายที่อยู่ในการครอบงำของมายา ของความมืดให้กลับคืนสู่แสงสว่าง เราก็ต้องใช้แสงสว่างปลุกพวกเขาให้แสงให้ทางกับพวกเขา ส่วนใครจะเดินมาหาเราเพื่อมาหาพระเจ้า พบกับพ่อของเขาหรือไม่ มาอย่างไร มาเมื่อไหร่ เราไม่สามารถที่จะบังคับใครได้ หน้าที่ของเราคือให้แสง การจะให้แสงได้เราต้องกลายเป็นแสง และพ่อบามาก็เป็นตัวอย่าง ที่ท่านเป็นทั้งพาหนะที่โชคดี ที่ทำให้เราได้รับน้ำคงคาของความรู้ผ่านท่าน เพื่อทำให้สติปัญญาของเราเชื่อมต่อกับสภาพที่สูงส่งที่สุดของตัวเรา ที่เป็นเช่นพระเจ้า เพื่อดึงเรากลับคืนสู่สภาพ ที่เป็นเช่นดอกไม้ จากเดิมที่เป็นหนาม กลับมามีกลิ่นหอมและสวยงามอีกครั้ง บาบาถึงให้เรามีการตระหนักรู้ ว่าเราเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาแรก เราลงมาก่อน ทำความเลื่อมใสศรัทธาก่อนใคร และเราก็จะได้พบกับพระเจ้าเพื่อได้รับความรู้ เพื่อจะช่วยเหลือดวงวิญญาณทั้งหลาย การที่เรามีอำนาจในการปกครองตนเองในเวลานี้เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะเป็นเครื่องมือดึงเขามาพบกับพระเจ้า สภาพของความเป็นเทพ คือสภาพที่ปลดปล่อยเราจากการเอาประโยชน์มาเป็นการให้ประโยชน์ สำนึกของความเป็นเทพต้องเกิดขึ้นกับเราในเวลานี้นั่นก็คือ การเป็นเครื่องมือที่จะให้ประโยชน์อย่างไม่มีขีดจำกัด นั่นคือสิ่งชี้บอกของการมีอำนาจในการปกครองตนเองในเวลานี้ เพื่อจะไปปกครองโลกใหม่ในอนาคต และผลของการศึกษาเล่าเรียน ก็คือการที่เรานั้นจบสิ้นความเลื่อมใสศรัทธา การจบสิ้นความเลื่อมใสศรัทธาคือการจบสิ้น การทำทุกสิ่งด้วยความกลัว แต่ทำทุกสิ่งด้วยความรักและความเข้าใจ และนี่จึงเป็นวิธีเดียวที่เรานั้นจะกลับคืนสู่สภาพที่เป็นทองคำที่บริสุทธิ์อีกครั้ง ความรู้ที่บาบามาให้กับเรา จึงต้องเป็นไปเพื่อการสร้างชีวิตของเรา จะกลับมาเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมบริสุทธิ์เช่นเดียวกันกับท่าน บาบาบอกว่าเราไม่ได้รับมรดกจากพี่น้อง แต่เราสามารถช่วยเหลือพวกเขาให้เข้ามาสู่กระบวนการรับมรดกได้ ซึ่งแต่ละคนจะรับมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาที่จะทำตามท่าน ซึ่งเราไม่สามารถบังคับ หรือชี้นำใครได้ เราแค่ให้เห็นว่าเราทำอย่างไร เรามีชีวิตแบบไหน เรามีสำนึกอย่างไร ทัศนคติสายตาแบบใด และชีวิตเราเปลี่ยนไปแบบไหน เราแค่เป็นตัวอย่าง ตอนที่เรานั้นตกต่ำที่สุดในช่วงเวลาของยุคเหล็กถูกดึงขึ้นมารับความรู้ก่อนที่จะช่วยดวงวิญญาณในยุคเหล็กที่เหลือทั้งหมด ให้ได้รับการปลดปล่อย บาบาเรียกความรู้นี้ว่าไฟบูชายัญ ความรู้จะต้องกลายเป็นไฟ ต้องกลายเป็นเครื่องมือนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะไฟคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ไฟคือแสงสว่าง ไฟคือการที่เรานั้นต้องเปลี่ยนจากความเก่าให้เป็นความใหม่ เปลี่ยนสภาวะของวัตถุธาตุ ความรู้ทั้งหลายที่เราได้รับจากบาบาจะต้องย่อย จะต้องมันรวมจนกลายเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิต หล่อเลี้ยงชีวิตของเราที่เราจะกลายมามีชีวิตเช่นเดียวกับพระเจ้า นี่คือไฟบูชายัญ จะต้องสลายของเก่า สลายความเป็นตัวเป็นตนของเรา เมื่อเราได้รับความรู้จากใคร เราก็ต้องกลับมาเป็นเช่นเดียวกันกับท่าน เราเชื่อมโยงกับใคร เราเข้าใจมากแค่ไหน เราก็จะสลายความเป็นตัวเรา ให้กลายเป็นเช่นเดียวกันกับท่านมากที่สุด ให้เห็นภาพตัวเราดั้งเดิม เราอยู่ในความมืดเราก็คำทางอะ เหมือนคนตาบอด สัมผัสอะไรจับอะไรได้ รู้สึกอะไรได้ เราก็อ๋ออ๋อนี้อันนี้ ทำความเข้าใจไป แต่เวลานี้มามาเปิดตา มาทำให้เราได้เห็นทุกสิ่ง ทั้งด้านมืดและด้านสว่าง แล้วเลือก เฉพาะสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง ที่จะนำมาใช้กับชีวิตของเรานะ กลับมาเป็นนายผู้ปกครองตนเองในเวลานี้ เพราะเรามีสิทธิ์เลือกไง เราก็จะกลายเป็นนายผู้ปกครองในอนาคต ที่ผ่านมาเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่เราไม่มีสิทธิ์เลือกนะ เพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่ของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกจึงมีผลถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิดไง และที่สำคัญ สิทธิ์ในการเลือกของเราเนี่ย มันเป็นการเลือกในเลือกในสำนึกที่บริสุทธิ์ เลือกในสำนึกที่เรานั้นมีความเข้าใจมากกว่าใครอะค่ะ วันนี้บาบาพูดถึงพลังลึกลับนะ พลังลึกลับมาจากความไม่รู้ ถึงแม้ผู้อื่นในโลกจะมีพลังลึกลับมากแค่ไหน แต่ก็ล้วนดึงเขาไปสู่ความไม่บริสุทธิ์ตกต่ำทั้งสิ้น เพราะเป็นพลังที่มาจากพลังอำนาจของความหลง อีโก้ ความไม่บริสุทธิ์ ยิ่งมีมากแค่ไหนก็ยิ่งดึงเราไปสู่ความตกต่ำ ไม่บริสุทธิ์ และเพิ่มบัญชีบาปมากตามนั้น แล้ววันนี้เราต้องทำอะไรคะ เราก็ต้องเชื่อมโยง หลอมรวม กับพ่อผู้เป็นที่รัก ผู้ที่อ่อนหวานที่สุด ที่เรานั้นจะไปอยู่เหนือเงาของความทุกข์ อยู่เหนือความไม่บริสุทธิ์ บาปกิเลสทั้งหมด ที่เรานั้นจะกลับมาเต็มเปี่ยมไปด้วยทุกคุณธรรม เป็นดอกไม้ที่มีความงดงามในรูปแบบที่แตกต่างกันไปแต่ละคน และมีกลิ่นหอมของความบริสุทธิ์ และให้กระแสของความสุขความสงบความรัก ที่ไม่มีขีดจำกัด กระจายออกไป และตัวอย่างชีวิตของเราก็จะกลายเป็นตัวอย่าง จะกลายเป็นอุปกรณ์อย่างดีสำหรับการสอน ผู้อื่นดวงญาณทั้งหลาย ให้ได้สัมผัสกับพลังของพระเจ้า สภาพความเป็นเทพ หรือเรียกว่าเทวดานางฟ้า ในดินแดนของนรก แต่เวลานี้ยุคแห่งการบรรจบพบกัน เราคือ ฟาริสตา ในคาบิสถาน คาบิสถานคือ สุสาน ผู้ที่เปิดเผยพระเจ้าท่ามกลางความมืดของยุคเหล็ก ท่ามกลางโลกของความทุกข์ความตกต่ำและความไม่บริสุทธิ์เราจึงได้รับรายได้หลายล้านเท่าในทุกย่างก้าวและกลับมายิ่งใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด ต้องทำให้ทุกย่างก้าวของเราเปิดเผยพ่อผ่านชีวิตของเรา ชีวิตที่เป็นโยคีที่ง่ายดาย ผู้ที่นำมาซึ่ง ความสำเร็จและชัยชนะ เพราะเรานั้นมีพลังของสัจจะอยู่เสมอ เราจึงกล้าหาญเข้มแข็งและภาคภูมิใจ ในเส้นทางของสัจจะ เรากลายเป็นมหารตีของบาบา ผู้ที่เปิดเผยพ่อทุกลมหายใจ ด้วยชีวิตของเรา ในทุกย่างก้าวของเราคืองานรับใช้ โอมชานติ